คิดว่าถ้าเลือดมันไหลเยอะขนาดนี้ก็กลัวค่ะ เพราะว่ามันเลือดมันไหลไม่หยุดแล้วไหลเยอะมากค่ะ ก็บอกว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะ สอง บี
ต้องพยายามฟันฝ่าอุปสรรคให้ได้ครับ ก็เป็นวิกฤตครั้งหนึ่งของครอบครัวเลยครับ แต่เราก็พยายาม ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
ปกติจะมีรอบเดือนมาประมาณสักสามวันนะคะ มาประมาณสักอาทิตย์กว่าสิบวันก็ไม่หยุดต้องมาใส่แพมเพิร์สนะคะ เป็นประมาณสักวันหนึ่งสองวันก็ไปหาหมอนะคะ เขาก็บอกว่าพบว่ามีก้อนประมาณสัก สามสี่ เซนนะคะ
ครับ
เป็นมะเร็งปากมดลูกระยะ สอง บี คิดว่าถ้าเลือดมันไหลเยอะขนาดนี้ก็กลัวค่ะ เพราะว่ามันเลือดมันไหลไม่หยุดแล้วไหลเยอะมากค่ะ
ก่อนจะได้เข้ารับการฉายแสงเนี่ยมันก็มีเวลาประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับที่จะต้องทำเรื่องติดต่อราชการหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตครึ่งเดือนก็ตัดสินใจเข้ามาพบกับท่านอาจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์แล้วครับอาจารย์ก็ไล่ดูข้อมูลอาจารย์ก็บอกว่าต้องลองใช้ผลิตภัณฑ์ดูก่อนไอ้เราเครียดแต่อาจารย์ก็ยิ้มสบายๆไม่ไม่ไม่ต้องกังวลอะไร
ครับ อืม
ก็เลยนำกลับไปให้ภรรยาลองทาน
นับดูเลยอะสิบวันเลือดที่ไหลก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ ต้องใส่ผ้าอนามัยแล้วก็คือไม่มีติดผ้าอนามัยเลยนะคะ
สารสกัดจากมังคุด แต่ผมพิสูจน์มาเลยจากการที่เราสามารถทำให้เซลล์มะเร็งมันตายจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็เป็น วัตถุดิบที่เราใช้สร้างภูมิคุ้มกันบำบัดดูแลโรคมากมายเลยมะเร็งก็เป็นเรื่องหลัก
ครบวันที่สิบเนี่ยเขาก็เฮเลยเพราะว่า วันที่สิบเอ็ดลุ้นแล้วก็ไม่มาแล้วฮะก็
ครับ
ทีนี้กำลังใจก็จะมาเยอะมากเลยครับ สร้างความมั่นใจให้ตัวเองเยอะมากพอกำลังใจดีความเครียดเขาก็ลดลง
อืม ครับ
มันก็จะ ทำให้ร่างกายเนี่ยกลับมามีภูมิแล้วก็แข็งแรงเพิ่มขึ้นกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติสุขอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ มันก็ดีดีใจมากครับ
วันนี้นอกจากที่ พี่ๆได้มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ได้มาเล่าถึงความรู้สึกที่มีกับอาจารย์พิเชษฐ์ครับ
ค่ะ
อาจารย์เองก็มีคำแนะนำอยากจะแนะนำพี่ๆเพิ่มเติม
ครับ
เหมือนกัน
ครับ
จริงๆการสัมภาษณ์ระหว่างนี้อาจารย์ฟังอยู่หมดเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญอาจารย์